ทนายเดชายืนยันมิตรภาพเหนียวแน่นกับทนายตั้ม แม้เจอดราม่าทัวร์ลงพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ที่นนทบุรีวันที่ 21 พฤศจิกายน 2567 เวลา 10 นาฬิกาที่ศาลจังหวัดนนทบุรี บรรยากาศคึกคักเมื่อสื่อมวลชนหลากหลายสำนักมารอสัมภาษณ์ ทนายเดชา กิตติวิทยานันท์ ทนายความฝ่ายโจทก์ในคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดา ซึ่งถือเป็นหนึ่งในคดีใหญ่ที่สังคมให้ความสนใจอย่างต่อเนื่อง หลังจากเสร็จสิ้นการสืบพยานฝ่ายจำเลยในคดี ทนายเดชาได้ลงมาพบสื่อมวลชน เพื่อชี้แจงประเด็นร้อนเกี่ยวกับคดีความของเจ๊อ้อย และมิตรภาพระหว่างเขากับทนายตั้มหรือษิทรา เบี้ยบังเกิด ที่กำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักหน่วงในโลกออนไลน์ เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์ส่วนตัวกับทนายตั้ม ทนายเดชายืนยันอย่างหนักแน่นว่า มิตรภาพระหว่างเขาทั้งสองไม่มีวันเปลี่ยนแปลง แม้จะเผชิญกับกระแสดราม่าหรือการวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงจากสังคม ผมกับทนายตั้มยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม เพื่อนกันไม่มีที่สิ้นสุด ถึงจะมีทัวร์ลงหนักแค่ไหนก็ตาม ทนายเดชายังกล่าวเพิ่มเติมว่า มิตรภาพนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นเพื่อนแท้ แม้จะมีมุมมองหรือความเห็นที่ต่างกันในบางครั้ง แต่สิ่งเหล่านี้ไม่ได้กระทบต่อสายสัมพันธ์ ถึงตั้มจะทำผิดก็ต้องรับผิดชอบในสิ่งที่ทำ ผมเองไม่ได้มีหน้าที่ไปช่วยเขาในทางที่ผิด และไม่มีการทำดำเป็นขาวอย่างที่หลายคนอาจเข้าใจ ในคดีของเจ๊อ้อย ที่กำลังเป็นกระแสร้อนแรงเกี่ยวกับข้อกล่าวหาว่ามีการติดตั้ง GPS บนรถเบนซ์ของเธอเพื่อติดตามหรือวางแผนเอาชีวิต ทนายเดชาได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนว่า เรื่องนี้ต้องพิจารณาจากพยานหลักฐานอย่างรอบคอบ การกล่าวหาว่าใครติด GPS หรือวางแผนฆ่าเพื่อฮุบสมบัติเป็นเรื่องใหญ่ ต้องมีหลักฐานชัดเจน ถ้ามีหลักฐานจริงก็ให้แจ้งความและดำเนินคดี ตามกระบวนการกฎหมายได้ทันที แต่ถ้าไม่มีก็เอาผิดไม่ได้ ทนายเดชายังย้ำว่า หากพบหลักฐานเพียงพอ เจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถยื่นคำร้องต่อศาลเพื่อออกหมายจับได้โดยทันที โดยเขาสนับสนุนให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ถ้าผู้กล่าวหาเชื่อว่ามีหลักฐานเพียงพอ ก็ต้องแจ้งความเพื่อดำเนินคดี ผมเองก็สนับสนุนให้ทำแบบนั้น ในประเด็นที่มีการร้องเรียนต่อสภาทนายความ ทนายเดชายืนยันว่าเขาไม่มีความกังวลใดๆ เนื่องจากเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์และจรรยาบรรณในการประกอบอาชีพของตน ถ้าคุณสนธิหรือใครจะร้องเรียนก็ร้องได้เลย ผมไม่มีแผลอะไรให้ใครตรวจสอบ ผมพร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเต็มที่ เมื่อถูกถามถึงคำพูดของคุณสนธิ ลิ้มทองกุล ที่บอกว่าจะมีของขวัญให้ ทนายเดชาแสดงท่าทีพร้อมรับมือ ผมยินดีเลยครับส่งมาได้เลย ของขวัญอะไรผมรออยู่ ถ้าคุณอยากร้องเรียนอยากฟ้องร้อง ผมก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ผมไม่มีปัญหาอะไร ทนายเดชากล่าวถึงความเห็นต่างที่เกิดขึ้นระหว่างเขาและคุณสนธิว่า เป็นเรื่องปกติในสังคม แต่ทุกการกระทำต้องอยู่ในกรอบของกฎหมาย คุณสนธิวิจารณ์ผมได้ ผมก็วิจารณ์คุณได้ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง ถ้าจะมีฟ้องร้องผมก็พร้อม เพราะนี่เป็นสนามที่ผมถนัด เขายังย้ำว่าความเห็นต่างเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องใหม่สำหรับเขา โดยเฉพาะในคดีใหญ่อย่างคดีหวย 30 ล้าน หรือคดีโรงเรียนสารศาสตร์ในอดีต เวลาทัวร์ลงผมก็ลบทิ้งไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ ใครเห็นต่างจากผมก็ไม่เป็นไร ผมอยู่ในวงการนี้มานานเคยเจอมาหมดแล้ว ในฐานะทนายความที่มีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล ทนายเดชากล่าวว่า เขาเข้าใจธรรมชาติของโลกออนไลน์เป็นอย่างดี คนชอบก็มีคนไม่ชอบก็มี ใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านไม่ต้องอ่านคอมเมนต์ ไม่ต้องเสียเวลาไปตอบโต้ เขายังฝากข้อคิดถึงคนที่วิพากษ์วิจารณ์ว่า ทุกการกระทำล้วนมีผลสะท้อนกลับ คนเราดีชั่วอยู่ที่การกระทำ ไม่ได้อยู่ที่คำพูดของใคร ทนายเดชาย้ำถึงความภูมิใจในอาชีพของเขา พร้อมชี้ว่าการเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเป็นเรื่องที่เขาถนัดที่สุด การฟ้องร้องเป็นเรื่องที่ผมถนัด เพราะนี่คือสนามของผม ผมอยู่ศาลทุกวัน นี่แหละคืออาชีพของผม เขายังฝากถึงผู้ที่วิจารณ์หรือพยายามโจมตีว่า หากมีหลักฐานจริง ก็ให้ดำเนินการในกระบวนการกฎหมาย อย่าทำเพียงเพื่อสร้างกระแส อยากฟ้องก็ฟ้อง อยากร้องก็ร้องผมพร้อมเสมอ บทสัมภาษณ์นี้สะท้อนถึงความเป็นมืออาชีพของทนายเดชา ทั้งในแง่มิตรภาพที่มั่นคงกับทนายตั้ม และความมั่นใจในการเผชิญหน้ากับทุกข้อกล่าวหา ท่ามกลางกระแสสังคมที่ดุเดือด เขายังคงยืนหยัดในจุดยืนของตัวเองอย่างไม่สั่นคลอน พร้อมย้ำว่าความจริงเท่านั้นที่จะพิสูจน์ทุกอย่าง